วัตถุมงคลนะครับที่จะนำให้ชมในวันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญ ผลทับทิมนะครับ เหรียญผลทับทิมนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนอกนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ออกเมื่อปี 2546 นะครับ นะฮะออกเมื่อปี 2546 นะครับ เนื่องจากว่า วัตถุหลวงปู่ทิมนะครับ ท่านมีนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่เป็นคนจีนนะครับ เยอะนะครับ ทางวัดก็ทำเหรียญผลทับทิมนะครับ ซึ่งเป็นผลไม้มงคลของคนจีนนะครับ ออกมานะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจำนวนการสร้างนะครับ ก็จะมีเนื้อทองคำนะครับ สร้าง 99 องค์นะครับ เนื้อเงินนะครับ สร้าง 499 องค์ เนื้อทองแดงชุบไมคอนฝังพลอยนะครับ สร้าง 499 องค์นะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงนอกนะครับ มีโค้ดตัวทอหยดน้ำนะครับ นะฮะมีโค้ดตัวทอหยดน้ำ สร้าง 14,999 องค์นะครับ 14,999 องค์นะครับ อันนี้ก็ แต่ว่าเหรียญเนื้อทองแดงนอกนะครับ นอกจากจะมีโค้ดตัวทอนะครับ เป็นทอหยดน้ำแล้วนะครับ ก็ยังมีโค้ดนะครับ เป็นโค้ดณนะครับ โค้ดณนะครับ อีกโค้ดหนึ่งนะครับถ้าได้ดูในหนังสือนะครับ ก็จะมีนะครับเห็นข้างล่างไหมครับ ข้างล่างจะเป็นโค้ดณนะครับ เหรียญนี้ก็จะมี นะครับ เหมือนจะมี2บล็อกนะครับ ถ้าให้ดูลองดูนะครับ วิธีการดูนะครับ เท่าที่ผมสังเกตจากในหนังสือนะครับ ก็จะมีที่ดูที่เท้าหลวงพ่อนะครับ นิ้วเท้านะครับ นิ้วเท้า มันจะมีทั้งนิ้วเท้าชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็นิ้วอันเหรียญที่นิ้วเท้า นิ้วหัวแม่โป้งนะครับ นิ้วโป้งชี้ขึ้น แล้วก็อย่างเงี้ยครับ เหมือนเหรียญนี้เลยก็คือนิ้วโป้งเนี่ย จะงุ้มลงไปทางขวานะครับ จะงุ้มแบบ ตรงๆไปทางขวาไม่ได้ชี้ขึ้นนะครับ ก็จะมี บล็อกที่เป็น นิ้วชี้ขึ้นกับนิ้วที่ไปทางขวาแบบ โค้งลงมานิดหน่อยนะครับ แบบนี้ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนอกนะครับ ต่อโค้ดนะนะครับ ก็สร้างทั้งหมด นะครับ 14,999 เหรียญนะครับ เนื้อทองแดงนอก วัดหลวงปู่ทิมก็จะทำเนื้อทองแดงนอกไว้หลายรุ่นนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็แกะพิมพ์ได้สวยงามครับ เป็นรูปสิงห์นะครับ เป็นรูปสิงห์ นี่นะครับ อันนี้ผิวเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นผิวไฟนะครับ แบบนี้ นี่ก็เป็นขอบเหรียญนะครับ นี่นะครับ ก็ยังไม่แพงนะครับรุ่นนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์อีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่ทิมนะครับ ก็ถ้าใครมีก็เก็บไว้นะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีเอกลักษณ์นะครับ เป็นรูปผลทับทิมนะครับ ผมก็มีอยู่ 2 เหรียญนะครับ แต่ตอนนั้นปล่อยไปแล้วเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็จะเขียนว่าที่ระลึกครบรอบ 90 ปีนะครับ วัดพระขาว หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ เหรียญผลทับทิมนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับที่ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องฮัทอยุธยาด้วยนะครับ ก็วัตถุมงคลมันก็จะหลากหลายนะครับ ที่นำมาลงนะครับ ก็มีทั้งถูกนะครับ ทั้งแพงนะครับ สลับกันไปนะครับ ก็คือเรา ก็จะให้ผมก็ไม่ได้มี ทุนเยอะนะครับ ผมก็ เช่า นะครับ ได้ทุกเนื้อนะครับ มีทุนมากก็เช่าเนื้อ ที่มันราคามีราคาหน่อยถ้า มีทุนน้อยเราก็เช่าเนื้อทองแดงเอานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ